หนู เป็นชื่อแรกเลยในปีนักษัตรหนึ่งปีชวดก็คือหนู แหมหนูนี่ทำไมเอาไปใช้จังเลย ทั้งทั้งที่ เป็นสัตว์ที่ แพร่เชื้อโรค ใครๆก็รังเกียจไม่อยากให้หนูมันเข้ามาอยู่ในบ้าน เพราะว่ามันถ่าย ก็เก่งทั้งอุจจาระทั้งเราไม่เรียกอุจจาระหนูนะเราเรียกว่ามูลหนูขี้หนูนั่นแหละ แม้แต่แต่มันแปลกจริงๆเด็กๆก็มีขนมขี้หนูขายแล้วก็ซื้อมากินกินไปก็นึกถึงขี้หนู มันน่าจะกินไม่ลงแต่ มันอร่อยจนต้องกินกินขนมขี้หนู ขนม นอกจากขนมแล้วเออ เอา ยังจะมีผ้าอีกยังจะเป็นผ้าขนหนู โอ้ทำไมถึงมาเรียกผ้าขนหนูนะเรียกผ้าอย่างอื่นไม่ได้หรือยังไงและยังกะยังกะหนูนี่เป็นสัตว์ที่น่ารักอย่างนั้นน่ะมาเรียกผ้าขนหนูเป็นยังไงล่ะก็เป็นผ้าที่ทอเป็นลักษณะ ขนมันขดไงเนื้อมันจะนุ่มรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าไว้สำหรับเช็ดตัวจะ เอามาเป็นเช็ดมือก็ได้หรือหรือว่าเช็ดอะไรก็ได้มันนุ่มก็เลยเรียกว่าผ้าขนหนูแต่ในที่จริง คงจะไม่มีใครกล้าไป จับหนูเล่นดูซิเอ๊ะมันจะนุ่มเหมือนผ้าขนหนูหรือไม่ เราก็ไม่กล้าจับแต่เราก็กล้าจะเรียกเวลาเราไปซื้อซื้อผ้าชนิดเนี้ยเราก็ต้องบอกว่าขอซื้อผ้าขนหนู นะทั้งทั้งที่ตัวหนูจริงๆเรามิได้ชอบ